หาแม่นั่นก็มา ไปวนมันติล่ะ แล้วก็ไปตอดกันอยู่ทางพุ้นอีก เคลียร์ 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 เหลือไว้เคลียร์คักเด้อนี่ รู้จักว่าใต้หั้นมันมีแมงหมอกแมงไม้อาหารเสริมอยู่ในหั้นนั่น บ่เคลียร์มันบ่เห็นเด้ เออ เคลียร์ เคลียร์ ก็หว่านไปหั้นตัวหลังก็บ่กิน บ่มีเงินใช้ขายขวดเนาะ บ่ได้พอจัก 10 จัก 20 บ่ได้ซื้อมาม่าต้ม บ่ได้ไปซื้อข้าวเปลือกเอ้ย เงินเบิด ถ้าสิ้นเดือนก่อน อดเอา กินข้าวคนนี่ไปก่อน โอ้ย เห็นไก่ตัวนี้กูเลยจะเป็นลม มึงไปได้น้อยมานำไผ กูก็ยังพ่อไก่ก็ 3 โลอยู่ แม่ไก่ก็โลกว่า มึงออกมาซ้ำ